วันนี้นะคะซูเซียได้มายืนอยู่หน้าบูธของ EB นะคะ
EB Food นะคะเราเป็นบริษัทที่มาจากประเทศมาเลเซีย เราเป็นผู้คิดค้นนะคะ เกี่ยวกับฟองเต้าหู้ที่ทำมาจากถั่วเหลืองแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แล้วก็เราได้นำเข้ามาที่ประเทศไทย
ค่ะ
เราผลิตได้มาถึง ยี่สิบแปด ปีแล้ว แล้วก็
อ่ามีมา ยี่สิบแปด ปีแล้วค่ะ
ใช่ยี่สิบแปด ปีแล้ว เราทำมาจากถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็เราทำด้วย
ค่ะ
handmade ค่ะ แล้วก็เอาลงไปทอด
จะบอกว่าทานง่ายมาก
ใช่ค่ะ
เหมือนขนมเหมือนของเล่นได้เลยอ่ะ
ใช่สามารถทานเล่นได้นอกจากจุ่มกับซุปแล้วเราสามารถทานเล่นได้
ก็คือแค่จุ่ม
จุ่มสามทีแล้วก็รับประทานได้เลย
หนึ่ง
สอง
สอง สาม รสชาติอร่อยมากเลย
ค่ะ
รสชาติเหมือนแบบ เหมือนกินต้มยำกุ้งสวัสดีค่ะซูเซียจาก Swana Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ในงาน Food and Hospitality ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ วันนี้นะคะซูเซียได้มายืนอยู่หน้าบูธของ EB นะคะ วันนี้มีความน่าสนใจยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ข้างๆนี้ซูเซียชื่อพี่ปุ๊กนะคะ พี่ปุ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ปุ๊กเล่าให้เราฟังรู้จักบริษัท
ค่ะ
EB หน่อยค่ะทำอะไรบ้างคะเนี่ย
โอเค ได้เลยค่ะเอ่อ EB Food นะคะ เราเป็นบริษัทที่มาจากประเทศมาเลเซีย เราเป็นผู้คิดค้นนะคะ เกี่ยวกับฟองเต้าหู้ที่ทำมาจากถั่วเหลืองแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แล้วก็เราได้นำเข้ามาที่ประเทศไทย
ค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะ เราถนัดในการผลิตฟองเต้าหู้มากๆเลย เราผลิตได้มาถึง ยี่สิบแปด ปีแล้ว แล้วก็
อ่ามีมา ยี่สิบแปด ปีแล้วค่ะ
ใช่ยี่สิบแปด ปีแล้วค่ะ
พูดง่ายๆว่าเชี่ยวชาญมากๆเลย
แล้ว ใช่ เรา
ค่ะ
เชื่อว่าเป็นผู้คิดค้นเลยของการทำฟองเต้าหู้ค่ะ
โอเค แล้วความพิเศษของฟองเต้าหู้ของ EB นี่คืออะไรคะ
ค่ะ จริงๆแล้วฟองเต้าหู้ของ EB นะคะ อย่างที่แจ้งไป เราทำมาจากถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็เราทำด้วย
ค่ะ
handmade ค่ะ แล้วก็เอาลงไปทอด
ยี่สิบแปด ปีนี่ทำมาจากถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ handmade มา
ใช่ค่ะ
ยี่สิบแปด ปี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว้าว น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
น่าสนใจแล้วก็จุดเด่นของมันอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เราชิมตัวฟองเต้าหู้ตัวนี้ มันจะได้กลิ่นของความเป็นถั่วเหลืองที่เราทำมาจากตรงนี้ค่ะแล้วเวลาที่เราเอาไปทานหรือไป
ค่ะ ค่ะ ได้
match คู่กับตัวซุปอื่นๆ เช่นต้มยำ หรือแม้แต่กระทั่งเป็นหม่าล่าซุปก็ตาม เราสามารถได้กลิ่นของตัวซุปนั้นๆที่เราทานด้วย
อ่า ได้ค่ะ คือตัวนี้คือฟองเต้าหู้ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นฟองเต้าหู้หรือว่าเราเรียกว่า ring roll ค่ะ
คือจะบอกว่าพันมือแล้วได้สวยมากเลยค่ะ พี่ปุ๊ก วิธีการทำทานง่ายไหมคะเนี่ย
ตัวนี้ทานง่ายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ ring roll เนี่ยเราสามารถทานกับซุปต้มยำหรือว่าซุปหม่าล่าก็ได้ เราแค่จุ่มตัว
ค่ะ
ring roll เนี่ยแค่สามครั้งเท่านั้น จุ่มไปหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สามารถทานได้เลย มันยังคงความกรอบได้อยู่ แล้วก็จะได้กลิ่นของความเป็นถั่วเหลืองด้วยค่ะ
โอเค ง่ายๆ คืออย่างสมมุติว่าตัวเนี้ยเราใส่ช่องช่องเย็นแล้วเปิด
ใช่ค่ะ
พอเปิด
เปิดออกมาสามารถทานได้เลย จุ่มกับซุปได้
สามารถทานได้เลย
ใช่ค่ะ
โอเคได้
จุ่มซุปได้เลยค่ะ
โอเค เอางี้เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
ได้
รอก่อนที่เราจะไปชิมเสียถามก่อนเสียแอบเห็นว่าได้รับรางวัล
ค่ะ ใช่ค่ะ
เยอะมากเลยจากทางนู้น
ค่ะ
อ่าลองลองพูดให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ่าทางเราอะค่ะ เนื่องจากว่าเราผลิตพวกอาหารแช่แข็ง แล้วก็ฟองเต้าหู้มาได้ถึง
ค่ะ
ยี่สิบแปด ปีเอ่อเราจะได้รับการรับรอง Certificate จาก จี เอ็ม พี
ค่ะ
เอช เอ ซี ซี พี เอฟ เอส
ค่ะ
เอส ซี รวมถึงฮาลาลด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ได้รับรางวัลมาอย่างเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ค่ะ แล้วที่สำคัญเป็นวีแกนหรือเป็น
ค่ะ
plant-based ด้วย
ใช่เรามีสินค้าอีกซีรีส์หนึ่งซึ่งเป็น plant-based ด้วย ซึ่งเป็นวีแกนถึง
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
เป็นวีแกนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าโอเคได้
ใช่
คราวนี้มาชิมกันแล้วล่ะ
ได้เลยค่ะจะค่ะ
เอางี้เดี๋ยวซินเซียลองชิมเปล่าๆก่อนดีกว่า อ่า อันนี้เป็นคือเราแกะจากซอง แล้วก็
ใช่ค่ะ
ชิมได้เลย
ออกจากช่องฟิตสามารถแกะออกมาจากซองแล้วก็จุ่มซุปได้เลย
อืมเหมือนเต้าหู้มากๆ แล้วก็หอมมากๆเลย อันนี้ให้กล้องดูนะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวจะชิมให้ดู จะบอกว่าทานง่ายมาก
ใช่ค่ะ <chuckles>
เหมือนขนมเหมือนของเล่นได้เลยอ่ะ
ใช่สามารถทานเล่นได้นอกจากจุ่มกับซุปแล้วเราสามารถทานเล่นได้
โอเค โอเค ตอนนี้เราเอาฟองเต้าหู้นะคะของ EB ค่ะ มาทานกับน้ำซุป
ใช่ อันนี้เป็นซุปต้มยำค่ะ
น้ำซุปต้มยำนะคะ ก็คือแค่จุ่ม
จุ่มสามทีแล้วก็รับประทานได้เลย
หนึ่ง
สอง
สอง สาม โอเค ร้อนนิดนึงนะคะ อืม
เป็นไงคะ <chuckles>
รสชาติอร่อยมากเลย
ค่ะ
รสชาติเหมือนแบบ เหมือนกินต้มยำกุ้งแบบแปลกใหม่
ใช่ค่ะ
แล้วก็เบื้องหลังเจก็ได้ถามอีกว่าถ้าตอนนี้คนไทยอ่ะกำลังฮิตหม่าล่า บอกว่าเอาไปจุ่มกับหม่าล่ารสชาติก็ออกจะเป็นหม่าล่า
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ถ้าเกิดจุ่มกับน้ำซุปไหนก็จะได้รสชาติของน้ำซุปนั้นๆเข้าไปด้วย
ก็คือไม่เสียรสชาติเลย
ไม่เสียรสชาติเลยค่ะ
โอเค แล้ว นอกจากตัวฟองเต้าหู้ตัวนี้แล้วทางทาง
ค่ะ
EB เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างคะเนี่ย
ทาง EB เนี่ยอย่างที่แจ้งไปว่ามี plant based ด้วย จะเป็นวีแกน
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งวัตถุดิบที่เราใช้ในการทำ plant based ก็คือจะเป็นเห็ดชิตาเกะนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
แล้วก็เป็นถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์จะไม่มีกระเทียม
โอเคค่ะ
แล้วก็มีพวกนมหรือไข่ปะปนด้วยเลย เพราะฉะนั้นเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นวีแกนค่ะ
ก็คือคุณคุณสมบัติพิเศษของ EB Product เลย
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วถ้าเกิดถามสำหรับร้านอาหารหรือว่า foodservice ที่สนใจล่ะคะ
ค่ะสำหรับ foodservice ที่สนใจแนะนำเป็นตัว Ring Roll เลยที่แจ้งไปเป็นฟองเต้าหู้ม้วนกรอบตัวนี้กำลังป๊อปในหมู่ของชาบูหรือฮอตพอตหม่าล่าเลย หรือแม้กระทั่งเป็นตัวฟองเต้าหู้สดแท่งค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็สามารถลงไปจุ่มในหม้อชาบูได้ จริงๆแล้วของ EB ค่ะมีสินค้าหลากหลายซีรีส์มากๆ อย่างเช่นฮอตพอตติ่มซำหรือว่าเป็นของอาหารทานเล่นต่างๆ
ค่ะ
หรือแม้แต่กระทั่ง plant-based มีให้เลือกหลายซีรีส์เลยค่ะ
จริงๆแล้วว่าเอาฟองเต้าหู้เนี่ยไปทานกับได้หลากหลายเลย
ใช่ค่ะ สามารถจุ่มได้หลากหลายเลย
แล้วก็ สามารถทำได้ได้หลากหลาย ก็ถามนิดนึงมีมาในเมืองไทยนานยังคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ่าตอนนี้เพิ่งเข้ามาเมืองไทยได้สักพักแล้วค่ะ แล้วก็มาป๊อปเลยในหมู่ของชาบูหม่าล่าค่ะ
อ๋อ เพิ่งเข้ามาในเมืองไทยได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายเนี้ยก็ขอบคุณสำหรับทาง EB มากที่ให้ทาง swana มาได้สัมภาษณ์นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่ปุ๊กมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ